มาม่าว่าเกิดจากหมอนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวลานอนแล้วเนี่ยมันจะปวดคอมาก
อืม
แล้วตอนนี้มันจะลามมาถึงแขนละ
สะดุดกับคำหนึ่งที่มาบอกว่าเป็นการนอนคือการลงทุน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ในหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
เรานอนแปดชั่วโมงถูกไหม
ใช่
มันคือหนึ่งในสามชีวิตของเราอ่ะเพื่อน
โอ้
เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอคอลคุยกับนักกายภาพว่าหมอนของแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับแบบไหนมากกว่ากัน
โอ้ ที่อื่นก็ละเอียดอย่างนี้ไหมเนี่ยฮะหนู
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะกับรีวิวปังๆนะครับวันนี้เปิดตัวมาด้วยนะฮะห้องนอนนะฮะของเราให้ทายว่าวันนี้ผมเปิดตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอะไรอันหนึ่งรีวิวรถยนต์หรือสองรีวิวเครื่องนอนนะครับลองคิดดูครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปิ๊งปองถูกต้องนะครับผมตามหัวข้อคลิปเลยวันนี้ปังคุงนะฮะจะมารีวิวเครื่องนอนแล้วก็เป็นหมอนสุขภาพนะครับบางทีผมรู้สึกว่าเอ๊ะสุขภาพนี่จริงหรือเปล่าหรือแค่จกตาเฉยๆว่าเป็นหมอนสุขภาพวันนี้ปังคุงจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะเรื่องมันเกิดจากเหตุที่ว่าแม่ผมช่วงนี้เขาบ่นเรื่องแบบปวดคอปวดล้าวลงมาถึงไหล่อะไรอย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งละผมก็เลยไปเตะตากับแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่าหมอน Bewell เขาอ้างว่าหมอน Bewell เนี่ยเป็นหมอนเพื่อสุขภาพอย่างแท้ true เลยนะครับจริงๆการที่เราจะเลือกหมอนใบหนึ่งเนี่ยนะมันต้อง customize ให้เหมาะกับคนคนนั้นจริงๆด้วยดังนั้นทางแบรนด์ Bewell เนี่ยก็จะมีนักกายภาพผู้เชี่ยวชาญนะครับผมมาให้คำปรึกษาเราไม่ว่าเราจะไปที่ร้านเขาเลยหรือว่าเราก็สามารถวิดีโอคอลกับเขาได้เหมือนกันนะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองเหมาะกับหมอนประเภทไหนใช้ยังไงถึงจะถูกต้องที่สุดวันนี้ผมก็เลยจะมีการรีวิวได้ซื้อจริงใช้จริงแล้วมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe รีวิวปังๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นหมอนแบรนด์ไหนที่แบบเฮ้ยน่าสนใจและอยากจะให้ปังคุงช่วยลองใช้นะครับหรือใครอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่ก็มาพูดคุยกันได้นะครับรบกวนช่วยพิมพ์คอมเมนต์มานิดนึงข้างใต้คลิปนี้ปังคุงอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์จริงๆเอาวันนี้ก็ไม่รอช้าแล้วนะครับผมแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ดีกว่าไปดูกันเลย มาทำอะไรอยู่
<laughs> เล่นเกมเล่นเกมใช่
เล่นเกมเหรอ เกมอะไรเกมอะไรไหนรีวิวสิ
<laughs>
มาวันนี้มีของเล่นมาให้ดู เห็นมาบ่นเรื่องปวดคอช่วงนี้ไหมปวดคอมันเป็นยังไงบ้างมันเล่าให้ฟังคร่าวๆทำไมอ่ะ
ใช่นี่นี่ มาม่าว่าเกิดจากหมอนนะ เพราะว่าเวลานอนแล้วเนี่ยมันจะปวดคอมาก
อืม
แล้วตอนนี้มันจะลามมาถึงแขนละ
เอออืม
มันรู้สึกว่ามันผิดปกติอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
อ่ะโอเคมานั่งดีแล้วเมื่อกี้ถ้าถ้ายืนคุยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปยังไงนะมะที่ตอนนั้นเราไปงานไบเทค
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยหมอนเนี่ยนะมันเป็นการลงทุนเหมือนกันนะอย่างที่เราซื้อจำได้ไหมตั้งใบละพันห้า
มันหมอนตัวแข็งๆอ่ะมัน
แข็งไงมามะ
เออแต่ตอนแรกเราเขาก็บอกว่าเป็นหมอนเพื่อสุขภาพต้องแข็ง
ใช่แต่นี่มาม่าไม่ได้ใช้ไปพักหนึ่งละเคยใช้อันที่หมอนใหญ่ๆอ่ะมันหนุนรู้สึกว่ามันก็นอนไม่สบายก็เลยคิดว่าสงสัยต้องเปลี่ยนอีกแล้ว
<laughs> สะดุดกับคำหนึ่งที่มาบอกว่าเป็นการนอนคือการลงทุน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะในหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
เรานอนแปดชั่วโมงถูกไหม
ใช่
มันคือหนึ่งในสามชีวิตของเราอ่ะเพื่อน คือถ้าสมมติว่าอายุเท่าไหร่มาอายุหกสิบ ยี่สิบกว่าปีคือการนอนเออดังนั้นมันคือการลงทุนที่สำคัญถูกป่ะ
ใช่ใช่ ก็นี่ไงถึงลงทุนไงพันห้าก็ซื้อวะอย่างเงี้ย
เออ เออเออเอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหมอนของคุณแม่ที่ใช้เป็นประจำอยู่ตอนเนี้ยที่อีฟมาพูดอ่ะมันเป็นยังไง แต่เราจะไม่ใช่การดูธรรมดานะครับ
เออ
เราจะขึ้นไปหยิบหมอนแบบหายตัว <laughs> งง อ่ะทำยังไง นับสามสองหนึ่งแล้วไปนะ
อ่ะ
สามสองหนึ่งไป
ไป
เออมาแล้ว <laughs> หายตัวมาไวมาก อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากของม้าก่อน อันนี้เป็นยังไงบ้างม้า
โอ้โหจับดูดิมันแข็ง
โอ้แน่นแต่มันก็แน่นดีนะ ไม่ดีหรอ
มันรู้สึกว่ามันเป็นแท่งแล้วแข็งมากอย่าบอกยี่ห้อนะ
คืออันเนี้ยที่มามาซื้อจำได้เลยว่าไปเดินงานไบเทคใช่ป่ะแล้วก็
ชื่อโรงพยาบาลแปะเลยหมอนของโรงพยาบาลอันนี้ไม่กล้าพูด พูดไม่ได้พูดไม่ได้ เออเออ
อ่ะให้เพื่อนลองดูใกล้ๆนะครับความแน่นของมันอ่ะ มันก็แน่นพอควรเลย จริงๆแล้วแต่คนชอบแต่ว่าอันนี้ส่วนตัวเรามาแค่แชร์ประสบการณ์เฉยๆไม่ได้ไม่ได้บอกอันไหนที่เหมาะกับทุกคนหรือไม่เหมาะนะแค่เป็นสิ่งที่มาซื้อมา
ใช่ใช่ อืมอืม มันอาจจะแล้วแต่คนก็ได้แต่แต่
เราบางคนชอบแน่นๆก็อาจจะชอบก็ได้
อ่าใช่
อ่ะแต่นี้ของของปังอันเนี้ยอย่างคลิปที่ปังเคยรีวิวไปนะครับผมอันนี้เป็นจากรีวิวคลิปก่อนเพื่อนๆกดดูได้นะครับผมปังไปนอนโรงแรมมาอันนึงแล้วเรียกว่าโรงแรม top top ของกรุงเทพเลยอะแล้วก็ถูกใจกับหมอนมากก็เลยแบบไปถาม
อ๋อ
concierge จะไปซื้อตาม แล้วก็ได้หมอนตัวนี้มา
โอ้โห
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
พันห้า
พันห้าอันนี้สามพันหก แพงมากเพื่อนๆเออ คือแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเพื่อนๆลองดูนะ ความยวบอะตรงข้ามของม้ามากเลยคืออันเนี้ย้
โอ
แข็งมาก แต่อันเนี้ยยวบมาก คืออันเนี้ยเขาบอกเป็นขนเป็ด คือถามว่าดีไหมมันก็ดีสำหรับคนที่ชอบนอนหมอนยุบๆเละๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากว่ามันจะคืนตัวมันก็ต้องใช้เวลานานพอควรเหมือนกัน ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกัน แต่ส่วนตัวปังก็รู้สึกกลางๆดีกว่าแต่
แต่สำหรับม้าต้องเปลี่ยนแล้ว เจ็บคอมาถึงแขน
วันนี้เนี่ยที่ปังมีของขวัญที่บอกจะให้มา คือก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยเขามีนักกายภาพมาคุยกับเราด้วย
โอ้
เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอคอลคุยกับนักกายภาพว่าหมอนของแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับแบบไหนมากกว่ากัน
โอ้
แล้วเรามีวิธีเลือกหมอนยังไงล่ะ เราไปดูกันเลย
อืม
โอเคค่ะพอดีอ่าขอแนะนำตัวก่อนนะคะแอมนะคะเป็นนักกายภาพบำบัดของทางแบรนด์ Bewell นะคะ
อ่าครับผมโอเคของผมเป็นรีวิวปังๆนะครับ พอดีคุณแม่เขาปวดคอด้วย
ก็คือตอนนี้คุณแม่มีอาการปวดคอแล้วก็ร้าวมาถึงที่ต้นแขนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้หมอนใบแข็งเนี่ยนะ
อ่าขอสอบถามเบื้องต้นก่อนคุณแม่ตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
คุณแอมผมขอ
ค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมนิดนึงคืออย่างอย่างว่าวิธีการวัดเนาะก็คือจากหลังหูตรงนี้ถูกไหมหลังหูไปจนถึง
ค่ะ ใช่ ใช่จากหลังหูถึงตรงข้อ
ข้อข้อไหล่
ข้อไหล่ก็คือจริงๆถ้าคนปกติทั่วมันจะเป็นขอบเสื้อ
อ๋อมันประมาณสิบเก้าอ่ะคุณแอม
อ๋อใช่ค่ะ
เออเออแล้วทีนี้ไอ้ระยะตรงนี้ครับผมมันสามารถบอกขนาดหมอนหรือว่าความหนาหมอนเหรอครับหรือมันเป็นส่วนไหนที่ที่เอาไปคำนวณได้
อ่ามันจะบอกความสูงของหมอนคือจริงๆในตัวที่วัดอะค่ะแอมจะถามในเรื่องของท่านอนด้วยที่ถามไปตอนแรกอะค่ะแล้วก็ถามในเรื่องของน้ำหนักด้วยอีกอย่างห นะคะปกติตอนนี้คุณแม่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่เกินห้าสิบเจ็ด
ซึ่งตรงเนี้ยค่ะทางเราจะมีตารางที่นักกายภาพอะจะใช้ดูอะค่ะว่าสมมติว่าชอบนอนท่านี้น้ำหนักเท่านี้แล้วก็ระยะระหว่างหลังแล้วก็จะประเมินออกมาว่าอ๋อเหมาะสำหรับหมอนไซส์ S ไซส์ M หรือว่าไซส์
อ
L อะไรเงี้ยืค่ะ
อ่
ม
หรือว่าต้องเสริมแผ่นรองหมอนเข้าไปด้วยอีกชั้นหนึ่งไหมอะไรเงี้ยค่ะ
า
อ๋อ
ใช่นะคะ
ที่อื่นก็ละเอียดอย่างนี้ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ถ้าเป็น
หนู
ใช่ <laughs> จริงๆเรื่องการนอนมันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะกว่านี้ที่ที่แอมพูดไปอีกอะค่ะก็อยากให้ให้ได้หมอนที่ดีที่สุดเวลาไปนอนเหมือนกัน
ขอบคุณคุณแอมมากนะครับผม
ไม่เป็นไรเลยค่ะมีปัญหาสุขภาพอย่างอื่นสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยในการคุยกับคุณแอมเขาเป็นนักกายภาพบำบัดเนาะสำหรับแบรนด์ของ Bewell ยังไงเรามาติดตามกันว่าหลังจากที่ส่งหมอนไปแล้วแล้วได้ลองใช้จริงแล้วจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวติดตามกันนะครับบาย โอเคครับผมตอนนี้ก็หมอนก็ได้มาอยู่ในมือของผมกับคุณแม่แล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับผมว่าหมอนสุขภาพยี่ห้อ Bewell เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกันสองรุ่นย่อย รุ่นแรกเลยรุ่นที่ผมกำลังจะ unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับเขาจะเรียกว่ารุ่น Hybrid Down Hybrid Down Hybrid ก็แปลว่าอะไรแปลว่าผสมกันใช่ป่ะเขาก็จะมีส่วนผสมของตัวขนห่านแท้เกรดพรีเมียมนะฮะกับตัว micro gel แต่อีกรุ่นหนึ่งที่คุณแม่ผมได้รับไปแล้วก็แกะแล้วก็นอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนั้นเนี่ยเรียกว่ารุ่น micro gel ซึ่งจะไม่มีตัวของขนห่านผสมด้วยที่ผมเลือกขนห่านผสมเนี่ยเพราะว่าผมติดความนุ่มยุบยวบหน่อยเหมือนเราไปนอนโรงแรมอย่างเงี้ยก็เลยได้ตัวนี้มามานอนให้เพื่อนๆดูกันนะฮะเดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเรามา unboxing กันนะครับผม โอ้โห พัสดุดีมาก ดีมากจริง อ่าในกล่องหมอนของเรานะครับผมก็จะมีตัวหลักเป็นตัวหมอนตัวพระเอกของเรานั่นเองเออหมอนรุ่นนี้เขาบอกว่ามีความนุ่มแล้วก็ความแน่นผสมกันด้วยอย่างที่ผมบอกเพื่อนไปเนาะคือถ้าสมมติมันเป็นขนห่านอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางทีมันอาจจะรู้สึกยวบไปนิดนึงซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ผมได้ตรงที่ว่าเขามีตัว micro gel เข้ามาด้วยเนาะและเขาบอกด้วยอีกครับว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งทุกสภาพอากาศคือเวลาเราร้อนๆเนี่ยไอตัวหมอนของเรามันก็จะไม่อับชื้นทำให้เรานอนสบายส่วนเวลาหนาวเนี่ยเนาะมันก็จะให้ความอบอุ่นให้กับศีรษะเราด้วยนะครับผมก็ดีมากเลยนะฮะอีกตัวหนึ่งที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเป็นตัว Memory Foam ไอตัว Memory Foam เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นตัวคล้ายกับแผ่นเสริมความหนานิดนึงอ่ะสมมุติว่าความหนาเราแบบไม่พอดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตัวรองเสริมให้เหมาะกับบุคคลคนนั้นมากที่สุดนะครับ โอเคตอนนี้น้องก็นุ่มฟูขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าเวลาผมกดลงไปเนาะ ผมเข้าใจแล้วคำว่านุ่มแน่นมันแปลว่าอะไร <laughs> คือพอเรากดมันไปจนสุดอะแล้วพอเราปล่อยใช่ป่ะเวลามันคืนตัวมันคืนตัวเร็วมากมันไม่ใช่แบบกดลงไปแล้วจมแล้วมันก็จมไปเหมือนตัวขนเป็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเออนี่คือความต่างอันดับแรกนะครับผมต่อมาก็คือตัวผ้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่กันแบคทีเรียได้ด้วยแล้วก็ป้องกันไรฝุ่นพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แพ้เรื่องฝุ่นปลอกหมอนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็สบายใจได้นะครับผมถัดมาอันดับสามนะครับเพื่อนๆสังเกตดูว่าหมอนของเราเห็นไหม ก็ด้านล่างจะเป็นตัดตัดตรงๆ แต่ด้านบนน่ะมันจะมีความโค้งลงมา อันเนี้ยเขาออกแบบไว้ให้ถูกตามหลักสรีรศาสตร์นะครับผมก็คือใครที่ชอบนอนหงาย เวลาเอาศีรษะนอนเนี่ยก็เอาคอเรานอนตรงด้านที่เป็นตัวตัดตรงๆ แต่ถ้าสมมติใครชอบนอนแบบตะแคงเนาะชึบก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวคอเราเนี่ยก็จะไปอยู่ในบริเวณที่มันเป็นตัวโค้งๆเนาะ เออ อันนี้มันก็เป็นแบบความใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวบริษัทเขาอะนะครับ ที่ผมก็รู้สึกว่าเออเขาใส่ใจดี เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปนอนจริงๆให้เพื่อนๆดูว่า <laughs> มันเป็นยังไงนะฮะ มาโอเคครับผม นี่ก็เรียกว่ามาสาธิตการนอนจริงรีวิวจริงให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ โอเคอ่ะเรามาดูกันว่าความรู้สึกเราจะเป็นยังไง โอเค อันดับแรกผมรู้สึกว่าเอ่อตัวหมอนผมเนี่ยมันไม่ได้มีความยวบจนเกินไปเหมือนกับถ้าเป็นขนห่านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยผมว่าบางทีมันยวบเกินไปนิดนึง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นไฮบริดเนาะผสมตัว microgel ก็ทำให้รู้สึกว่ามันนุ่มกำลังดี ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะจะรู้สึกได้ว่าตัวคอผมเนี่ยตัวอกแล้วก็ตัวเอวมันจะเรียงกันเป็นเส้นตรง ซึ่งนักกายภาพก็ได้บอกแล้วว่าการนอนอย่างนี้เนี่ยก็เป็นการนอนที่ถูกสรีระศาสตร์มากที่สุดนะครับอืม ผมว่ามันหายใจหายคอสะดวกขึ้นเนาะ ถ้าสมมติว่าหมอนมันสูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดู เนี่ยถ้าหมอนนอนเราเวลาเรานอนหมอนสูงเนี่ย คางมันจะเหมือนกับจะมาชิดอกเราอะทำให้หลายๆคนนอนหายใจไม่ออก เพราะว่าหลอดลมมันถูกบีบอยู่เห็นไหมแล้วก็อาจจะมีการตื่นตอนกลางคืน แบบสะดุ้งเฮือกขึ้นมาเพราะว่าหายใจไม่ออกเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าเออ อันนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการนอนและสะดุ้งตอนกลางคืน ไอตัวหมอนเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการแก้ปัญหานะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่านอนแล้วสบาย เพราะว่าผมได้หมอนขนาดไซส์ที่มันเหมาะสมกับตัวผมอะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกแรกๆคร่าวๆที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ แต่ว่าผมขอไปนอนจริงจังสักประมาณอาทิตย์หนึ่งดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมมีอะไรจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังบ้าง รวมถึงคุณแม่ผมด้วยที่มีอาการปวดคอ ปวดร้าวมาบริเวณบ่าเงี้ยครับว่าเขาจะมีอาการดีขึ้นหรือเปล่า ไปดูกันครับ เย่กลับมาแล้วนะครับ <laughs> หลังจากใช้จริงรีวิวจริงนะฮะหนึ่งอาทิตย์นะครับ วันนี้มีน้องหมาก็อยากจะมารีวิวด้วย <laughs> โอ้ย หมายังชอบเลยดูสิ
<laughs>
หมาหมายังบอกว่านุ่มเลย <laughs> บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ microgel คืออะไร
เออ
microgel เขาบอกว่ามันเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์พรีเมียม microgel หนึ่งจุดสอง ดี ซึ่งลักษณะไอตัวใยอะมะมันจะมีความยืดหยุ่นสูง พอมีความยืดหยุ่นสูงเนี่ยมันก็จะให้ความแน่นความ firm ความนอนสบาย แล้วแถมนอกจากนั้นเนาะมันก็ยังจะระบายความร้อนได้ดีด้วย ซึ่งอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาเคลมไว้
อืม
<laughs> ของจริงเป็นยังไงเนี่ยต้องมาถามคนนี้ดูอ่ะมาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ใช้จริงมาหนึ่งสัปดาห์
คือใช้ทั้งสองอย่างอย่างละครึ่ง
เอาอย่างละครึ่งเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
มานอนนี่สามคืนแล้วก็นอนนั่นด้วยเพื่อให้ความแตกต่างแล้วก็มานอนพิสูจน์อีกนอนทั้งสองใบอ่ะเวลานอนครั้งแรกเลยมามานอนตัวนี้ก่อนไมโครเจลก่อนบอกเออสบายสบายจริงๆ
เออ เออ เออ
พออีกสามคืนก็นอนอันนี้ความแตกต่างเห็นเลยอ่ะ
ยังไง
สำหรับตัวหมาม่านะ
เออ
คนอื่นไม่รู้สิ่งที่หายไปคือการเจ็บคอ
เจ็บคอแบบไอเหรอ เจ็บคอ
อ่ะไม่ไม่ไม่ปวดคอ
แซวแซวเล่นแซวเล่น
ปวดคอที่เคยบอกว่านอนหมอนแข็งอ่ะไอ้เรื่องนั้นหายไปละ
จริงเหรอมันตั้งแต่วันแรกเลยป่ะ
ใช่ คืนต่อมาคืนเอ้ยจริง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 
เวอร์ป่ะนี่
อันนี้เรื่องจริงเลย
เหรอ
คราวนี้ตัวนี้นอนเนี่ยมาม่าชอบไอ้ที่เป็น microgel เนี่ย
อ่า
ชอบเพราะว่าม้านอนแล้วมันสบายแน่น ซึ่งผิดกับตัวเนี้ยไฮบริดเนี่ยนอนแล้วมันเหมือนกับอย่างเงี้ย มัน
มันกลิ้งไปกลิ้งมาได้ง่ายกว่า
ใช่ใช่ใช่มีความรู้สึกอย่างนั้น
อ่า อืมอืม
ก็เลยเมื่อคืนเนี่ยเลยนอนสองอันไงเมื่อคืนเนี่ยลองดูเฮ้ยกลับมานอนใบนี้ดีกว่า
อ๋อเข้าใจ
เออ
ก็คือช่วงแรกมานอน microgel ก่อนสักพักนึงอยากลองเปลี่ยนเป็นไฮบริดแต่พอไฮบริดเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันกลิ้งไปกลิ้งมาได้ง่ายกว่าก็เลยกลับไปนอน
ใช่ ใช่
microgel
ใช่
อ่า
เพื่อเพื่อดูว่า
มันใช่หรือเปล่า
อ๋อมีการ recheck โอ้นี่เป๊ะมาก สมเป็นอาจารย์อาจารย์หมวยอ่า
แต่ที่รู้ๆคือไม่ปวดคอแค่นั้น
อ่าสำหรับปังขอบอกตรงๆ <laughs> สารภาพตามตรงเว็บแรกที่เปิดมาเว้ยปังรู้สึกมันเล็กเออมันมันเล็กไปนิดนึงเพราะว่าอย่างที่มาจำได้ป่ะที่มันเคยเอาหมอนให้ดูมันใหญ่
ใช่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 
เออเออก็เลยแบบเอ้ยเล็กแล้วมันจะ work จริงหรออะไรเงี้ยคือความสูงมันจะไม่ได้หรือเปล่าเพราะมันเล็กอะไรเงี้ย
เออ
ทั้งนั้นที่เขาวัดมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นผู้ชายเขาวัดก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเออแต่ว่าหลังจากที่นอนไปก็เอาตรงๆผมรู้สึกว่ามันมีความ firm ขึ้นกว่าเดิมอย่างที่ผมบอกอ่ะอันเดิมมันจะเละๆเนาะพออันนี้มันมีตัว
อืม
microgel เข้ามาแทรกอยู่ในรุ่นไฮบริดปุ๊บเนี่ยมันก็มีความแน่นมากยิ่งขึ้นเออแต่ที่มาบอกมันอาจจะพลิกซ้ายพลิกขวาได้ง่ายหน่อยแต่อันเนี้ยชอบ
อ๋อ อืมอืมอืม อ๋อ
<laughs> เออมันก็เลยเป็นความแตกต่างว่าเอ้ยมันเหมาะสำหรับคนไหนไง
ใช่แล้วแต่คนจริงๆอันเนี้ย
เออ ก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้มันสูงกว่าเดิมนิดนึงเนี่ยแล้วร้านเขาก็แถมมาอันเนี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่อันนี้
มาด้วยคืออันนี้มันเป็นตัวที่เสริมความสูงอ่ะแผ่นหนึ่งก็ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรซึ่งถ้าสมมติใครต้องการความสูงมากยิ่งขึ้นอ่ะก็ซื้อมาสองอันไง สองจุดห้าบวก สองจุดห้า มันก็เพิ่มหนุนแรงหนุนที่ศีรษะได้แต่ปังรู้สึกว่าอันหนึ่งก็โอเคแล้วสำหรับปัง
ม้าใช้ตอนที่ยังไม่หลับ
เออ
ตอนนอนดูทีวี
อ๋อ
มาม่า <laughs> มาม่าใช้สองอันวางแล้วก็นอนอันนี้
อ่ะเพื่อนๆก็แชร์ความรู้สึกกับคุณแม่ไปหมดแล้วนะครับผมคราวนี้ปังอยากให้ม้าแบบรีวิวเป็นคะแนนดีกว่าเต็มห้าคะแนนม้าคิดว่าหมอนรุ่น microgel ของม้า
รุ่นนี้คือม้าหลับได้นะคะและสบายแล้วก็มันไม่
microgel
มันไม่ยวบม้าให้ สี่จุดห้า อ่ะ
สี่จุดห้า อ่ะแล้วอีก ศูนย์จุดห้า หายไปไหน
คือ
อืม
เราก็ยังไม่รู้ว่าระยะยาวอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้คือนอนแค่สามคืนนะเพราะฉะนั้นหมาม่าจะให้ห้าเต็มเลยมันรู้สึกว่าอยากดูผลยาวๆมากกว่า
อาทิตย์หนึ่ง
จึงจะให้ห้าเต็มได้หรือเปล่า
อืม อ่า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 ของปังก็จริงๆตอนแรกจะให้ สี่จุดห้า เหมือนกัน <laughs> อย่างที่ม้าเลยก็คือเรื่องระยะเวลาด้วยแหละเราอาจจะทดสอบน้อยไป
ใช่ อืม
แต่แบบขออีกนิดนึงขอเป็นสี่แล้วกันเนื่องจากว่าปังชอบหมอนใหญ่
อืม ใหญ่ <laughs> เออ
<laughs> อันนี้ก็เหมือนเป็นข้อที่ให้แบบทางบริษัทบางทีอาจจะพัฒนาอาจจะออกรุ่นใหม่เป็น oversize
มัน น่าจะเป็นตัวเลือกได้นะ
เออเออเออแต่เรื่องความนุ่มสบายระบายอากาศความร้อนอะไรเงี้ยคือโอเคหมดเลยนะก็มีแค่เนี่ยแหละของมาที่ระยะเวลานิดนึงกับของผมเรื่องไซส์ที่อาจจะมีความความใหญ่คือความใหญ่คือความกว้างอย่างนี้นะไม่ใช่ความหนานะเพราะความหนาเขาอะวัดไว้ให้แล้วไงเออใช่
ใช่ เออ พอดีแล้วเออใช่
อ่ะสำหรับเพื่อนๆ พอได้ฟังผมกับม้ารีวิวผมเนี่ยอาจจะมีความสนใจในตัวหมอน เอ๊ะมันมันอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือเปล่านู่นนี่หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเนี่ยสามารถไปที่หน้างาน Bewell Ergonomics คุยกับพี่ๆนักกายภาพได้เลยเพราะพี่ๆเขาแบบน่ารักใจดีแล้วก็แบบยินดีให้คำปรึกษากับทุกคน
แล้วก็ได้ความรู้ด้วย
เออได้ความรู้ด้วย
ได้ความรู้ด้วย
ยังไงก็ฝากหมอนสุขภาพ Bewell ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe รีวิวปังๆนะครับครั้งหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอ่ะมีใบด้วยว่ามีอีกหนึ่งสินค้านะครับผมให้เพื่อนดูกัน จะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ปังกับม้าไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย